สำหรับความท้าทายหนึ่งของนักวิจัยในประเทศไทยนะครับก็คือการต่อยอดงานวิจัยจากหิ้งสู่ห้างก็คือต่อยอดงานวิจัยเนี่ยไปสู่การสร้างผลประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ที่ผ่านมานะครับทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นั้นก็ประสบความสำเร็จในการนำงานวิจัยจากห้องทดลองมาต่อยอดในเชิงพาณิชย์นะครับล่าสุดก็นำงานวิจัยการสกัดงาดำที่ช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็งลดการอักเสบถ่ายทอดสู่เอกชนสร้างยอดขายกว่า300ล้านบาทครับ
ค่ะ ค่ะ
ศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์นิเวศนันทจิตอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่พร้อมกับนักวิจัยแถลงความสำเร็จในการนำผลงานวิจัยไปใช้ในเชิงพาณิชย์นะครับโดยเฉพาะผลงานวิจัยสารเซซามีนในงาดำของศาสตราจารย์ดร.ปรัชญาคงทวีเลิศภาควิชาชีวเคมีคณะแพทยศาสตร์นะครับที่สามารถค้นพบกลไกของเซซามีนที่ช่วยในการยับยั้งเซลล์มะเร็งลดการอักเสบข้อเข่าเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายเป็นครั้งแรกของโลกนะครับแล้วได้มีการถ่ายทอดเทคโนโลยีนี้ให้กับเอกชนในการผลิตอาหารเสริมด้วยซึ่งก็สร้างยอดขายกว่า300ล้านบาทและจ่ายค่าตอบแทนกลับมายังมหาวิทยาลัยมากกว่า7ล้านบาทและในปีที่ผ่านมานะครับยังนำส่งรายได้ค่าตอบแทนจากการนำไปใช้ในเชิงพาณิชย์อีกกว่า3ล้านบาทด้วยซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวอย่างในการนำงานวิจัยจากห้องทดลองซึ่งเป็นทรัพย์สินทางปัญญามาสร้างโอกาสทางธุรกิจสร้างแรงงานนะครับและที่สำคัญยังกลายเป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพที่ช่วยให้สุขภาพของผู้บริโภคนั้นดีขึ้นจากฝีมือของนักวิจัยไทยด้วยครับ